ลงกัน เลยว่ามาดูกัน ว่าของในกล่องนั้นจะมีอะไร อะไรวะเนี่ย มากันเลย มานี่คือบล็อกไม้ไผ่ ใช่ซึ่งมันสามารถเอามาสร้าง ทางได้ แล้วก็บล็อกซากุระซึ่ง เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะ ก็สวยเลย เฮ้ยเกม เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมไม่ได้ทำนะครับ เจ๊ง ไม่ได้ทำ สาบานได้เลย มาก นี่ นี่คือต้น กุหลาบ ส่วนนี้ เวอร์ จาก
เมียนเนี่ยก็เดินมาผลักครับบอกสามัญชนไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้อันนี้บอกกูซัดทันทีสะบอน
ไข่ของสลีเฟอร์นี่ก็คือ ไม่เหมือนไข่เลยมันเหมือนบล็อกทาสีมาก
ว่าอาเนียที่บ้านทำอะไรอันนี้ก็บอกพ่อ ไม่ใช่ เด็กข้างไข่ของดาเมียน แม่ครับว่าเรื่องเล็กๆ พ่อเป็นหมอ แต่ตัวคือเฮามาสเตอร์คน
เลม
ครับแล้วก็ถามว่าอาเนียที่บ้าน
บ้า
เป็นสปายไม่ใช่พ่อเป็นหมอทางจิตไอเด็กฆ่าไข่ของดาเมียนเนี่ยก็เดินมาผลักครับบอกสามัญชนไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้อันนี้ผมคุณซัตทีสมอนแต่ก็นึกถึงคำสอนของคุณแม่ครับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องออกมา
ไม่ไง
ใจเลยนึกว่ายิ้มเยาะเย้ยนั่นเอง
ไข่
อันนี้ผมซัตทีสมอน ไอ้
ช้ามาก
ไอเด็กฆ่าไข่ของดาเมียนเนี่ยก็เดินมาผลักครับบอกสามัญชนไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้อันนี้ผมซัตทีสมอนแต่ก็นึกถึงคำสอนของคุณแม่ครับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องออก
ตอกสดแน่ เอ้ยเกือบได้แล้ว
แต่ให้ยิ้มเข้า อันนี้เลยยิ้มโชว์ไปทีนึงดูดิสภาพเราดาเมียนกูเจ็บใจเลยนึกว่ายิ้มเยาะเย้ยนั่นเอง
ไข่ไอรอนโกเลม
เบกกี้เลยกับชื่นชมประเด็นคือทะเลาะเสียงดังครับไปโดนอาจารย์ดุอัดหมัดก็ได้แต่ให้ยิ้มเข้าสู้เข้าใจไหม
เชื่ออะไรบนเนี่ย แล้วก็มีอะไรมากมายเพราะพอ
ประเด็นคือทะเลาะเสียงดังครับไปโดนอาจารย์ดุอันนี้กูเลยคิดว่าแม่เนี่ยโกหกรอยยิ้มไม่เห็นช่วยอะไรเลยหรือว่า
มาใหม่นี่ คือที่อัปเดตครับ
บ้านแก้โดยการปากระดาษมาใส่ครับอันนี้กูยิ้มสู้อย่างเดียวเลยไอ้ดามแล้วบอก
มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
คนต่อยแล้วอันนี้เป็นคนต่อยครับอัน เวลาต่อมาครับ House Master ก็มาแจ้งลอยครับว่าลูกน่ะไปต่อยผู้ชายซะแล้วแถมไปต่อยลูกชายของเป้าหมายซะด้วยดีจริงๆและ House Master พยายามช่วยแหละครับอย่างน้อยก็ไม่โดนหักคะแนนเยอะซึ่งอันนี้ได้ถึงคำพูดของคุณแม่ได้ก็เลยบอกว่าช่วยปกป้องเพื่อนเท่านั้นเองเบกกี้กูซึ้งสุดๆในเวลาต่อมาครับ ไม่อยากไป เรื่องเมื่อวาน แต่พาก็ใจ เด่นคือวันนี้อาเนียต้องขอโทษดาเมียนให้ได้ฮะแต่ดูหน้า
ของอย่างเยอะ
บอกเลยนี่เป็นแค่ สาเหตุมาจากเรื่องที่อาเนียไปต่อยดามคือแบบยังไม่หายโกรธหรือเขินกันแน่วะน่ะอาเนียแล้วว่าจะขอโทษครับอาเนียมาถึงเนี่ยก็เจอกับเบกกี้ที่มาถึงพอดีครับมีรถส่วนตัวมาด้วยอันนี้ก็ตื่นเต้นครับที่มีเพื่อนเป็นคนหนุ่มพอเดินไปสักพักก็เจอพวกดาเมียนครับประเด็นคือวันนี้อาเนียต้องขอโทษดาเมียนให้ได้ฮะแต่ดูหน้าดาเมียนแล้วคือแบบยังไม่หายโกรธหรือเขินกันแน่วะน่ะอาเนียแล้วว่าจะขอโทษครับหากว่าโดนเบกกี้ลากไปซะก่อน
ไลที โคตรฟิน นี่เราต้องใช้ตัวนี้แหละ เราต้องใช้แร่ ใช้อุปกรณ์4อย่าง
จะรีบลาก
ขอแลกเพชรเหล็ก ทองแดง เอเมอรัลด์
แต่ก็มีเบกกี้คอยพูดให้กำลังใจครับทางด้านเดเมียนเองก็คิดครับคนที่กล้าเป็นตำรวจใช้คนแรกก็มีแค่เด็กผู้หญิงคนนั้นเท่านั้นบอกเลยนี่เป็นแค่คณิตศาสตร์
แล้วก็แลก จากให้
ได้ยินเสียงความ
โห แล้วก็มีอันนี้ครับ แล้วก็มี พวกทรายปริศนา
อะไร ทางด้านอาเนียนเนี่ยก็นึกถึงคำพูดที่เคยพูดกับคุณพ่อเอาไว้ครับว่าจะตั้งใจเรียนตอนนี้ทางด้านลอยกับว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเองก็ตามก็ลองเคยบอกแล้วนี่พูด บ้านี่ว่ะ
มันอาจจะอยู่ในโซนนี้
เจ๊หัวทองนี่มาถึงเนี่ยก็ถามยอนแหละครับไม่ได้บอกน้องชายหรือว่าแต่งงานแล้วยอนนี่ลืมไปเลยครับแล้วจะบอกว่าน้องชายของยอนนี่เป็นหน่วยความมั่นคงด้วยครับแถมเป็นตัวตึงอีกต่างหากใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีสอบปากคำได้สำเร็จอย่างง่ายดายและคือถามหาคนที่ชื่อสนธยาด้วยรู้จักหรือเปล่าแน่นอนครับว่าลุงแกไม่รู้จักครับลุงแกน่าขอร้องให้ปล่อยตัวไปเถอะฉันแค่เอาเอกสารไปส่งฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันก็อยากได้เงินไม่ได้เอา แบบนั้นก็จัดให้เลยครับอาหารมื้อพิเศษ แกรู้ไหมเอกสารโง่ๆทำให้คนเป็นอันตรายมากขนาดไหนทำให้อาเนียเนี่ยเพิ่งดูอนิเมะจบครับแถมดูอนิเมะแล้วทำให้อาเนียได้เข้าใจคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นด้วยประเด็นคือข่าวร้ายนะมานู่นเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับแม่ของเราเนี่ยเตรียมเซ็ตรับหวานชื่นไว้แล้วแต่เตรียมนอนจะ
กูไปไหน กูต้องหาเองเหรอ
แบบนั้นฉันก็ จากในคนช่วยอย่างแกลอยบรอเจอร์บอกก่อนครับน้องชายของยอมีชื่อว่ายูริไบรอาอายุ 20 ปีครับเมื่อแกบอกพี่สาวว่าแกมีจุดความมั่นคงและเป็นตำรวจลับซึ่งในเวลานั้นเองยูริก็มาถึงแล้วครับซึ่งลอยเองก็ต้องตรวจสอบยูริให้ได้ครับว่ายูรินั้นเป็นอันตรายหรือเปล่าจะมาเตรียมของว่าง มาตรการที่ดีครับส่วนยอที่อยู่ต่อหน้ายูริก็ยังภรรยาที่ดี
มันต้องอยู่ใน แน่ แล้วก็มีพืชใหม่ด้วยนะ
ไม่มีคำว่าคุณอย่างนั้น ลอยนะ ปากคำลอยครับว่านี่พี่สาวว่าอะไรก็เรียกชื่อยอเฉยๆนะครับ ไม่มีคำว่าคุณอย่างนั้นเหรอแล้วพี่สาวเรียกหมอนี่ว่าอะไรลอยเหรอลอยลอยใช่ไหมหรือว่าลอตตี้ ไม่มีคำว่าคุณอย่างนั้นเหรอแล้วพี่สาวเรียกหมอนี่ว่าอะไรลอย แม่เด็ก เห็นเมาเนี่ยลอยก็เลยน้ำเปล่ามาให้ครับพี่ไม่ชอบคนถึงจะหมอนี่ได้ไงแค่ทำอาหารได้ตัวสูงหน้าตาดีแค่นั้นเองไม่เอา ระหว่างนี้เนี่ยลอยก็เปลี่ยนไปคุยเรื่อง ลอยก็เริ่มรู้เลยครับว่ายูรินั้นเป็นหน่วยสืบราชการลับหรือยังรู้ว่ายูรินั้นเป็นตำรวจลับเป็นศัตรูตัวฉกาจของหน่วยงานสายลับของพระเอกนั่นเองผมบอกแล้วไงว่าผมจะไม่ยอมรับที่พี่สาวแต่งงานเนี่ยคือจะบอกว่าสำหรับยูริแล้วเนี่ยยอมเป็นพี่สาวที่สำคัญมากๆครับผมพยายามจนถึงทุกวันนี้เพราะผมอยาก
ต้นอะไรเนี่ย
มาเช็ดครับพระเอกกูจะเข้าไปช่วยแหละแต่มือโดนกันก็เลยเขินแต่แต่งงานมา1 ปีแล้วยังเขินกันอยู่อีกแหละครับยูริก็เลยให้พิสูจน์ในการจูบครับแต่เมื่อมัน
อ๋อนี่คือ ต้น
ยอเองทำใจไม่ได้เหมือนกันก็เอามือตบครับแต่ตบไม่โดนหน้าพระเอกครับมันตบโดนหน้ายูริแทนยูริกูได้เลือดอาบเลยเป็นไรผมขนาดนี้ไม่อยากจูจีกับหมอน ไม่เคยมีพี่น้องเลยครับในเช้าวันต่อมากิจวัตรประจำวันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันซึ่งลอยเองก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์
ถ้าจบกดไปแล้วนะครับ ผมกดไลค์